แวะถ่ายรูปแป๊บเดียว ฝูงผึ้งยึดรถ ขับฝ่าฝน 50 กิโลเมตรยังเกาะตามมาทำรังที่บ้าน กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดแปลกเมื่อได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพฝูงผึ้งที่กำลังทำรังบริเวณท้ายรถ ก่อนจะตามกลับมาถึงบ้าน และยังย้ายมาทำรังต่อที่ชายคาบ้านด้วย โดยเจ้าตัวได้โพสต์ว่า สืบเนื่องจากเมื่อวานน้องสาวไปถ่ายรูปเล่นที่เขื่อนป่าสักและจอดรถไว้ประมาณ 20 นาที กลับมาที่รถเจอผึ้งกำลังทำรังที่รถ พร้อมทั้งคนอีกจำนวนมากที่มาดูผึ้ง หลังจากนั้นจึงขับรถกลับมาบ้านจากเขื่อนป่าสักมาจนถึงหน้าบ้าน ระยะทาง 50 กิโลเมตร สรุปเช้ามาเจอผึ้งเกาะที่รถ มาทำรังอยู่ที่บ้านต่อเลย โดยโพสต์ดังกล่าวได้มีคนเข้ามาขอทั้งบ้านเลขที่ เลขทะเบียนรถ หวังนำไปเสี่ยงโชค ซึ่งเจ้าของโพสต์ก็ได้แจ้งเลขไว้ให้ พร้อมทั้งบอกว่าเอาแค่พอประมาณนะ อย่าไปทุ่มกันหลาย ทำงานหาเงินใช้เองปลอดภัยที่สุด โดยเจ้าของคลิปได้เปิดเผยว่า น้องโทรมาบอกว่ามีมิ้มมาเกาะที่รถ พอตนมาดูภาพก็เลยทักกลับไปว่านี่ไม่ใช่มิ้ม แต่เป็นผึ้ง ซึ่งน้องก็กลัว พยายามขับรถกลับบ้านและขับเร็วฝ่าฝน แต่ปรากฏว่าผึ้งไม่หลุดออก จนมาถึงบ้านตนเลยเอาธูปไปรมควันเพื่อไล่ แต่ผึ้งก็ไม่ยอมไป ท้ายที่สุดจำยอมต้องปล่อยไว้และบอกกับผึ้งว่า ถ้าจะอยู่ก็ต่างคนต่างอยู่นะ ตอนนั้นแม่ตนได้ตามกู้ภัยมาช่วยไล่ เพราะเกรงว่าจะต่อยคนที่บ้าน เนื่องจากมีผู้สูงอายุอยู่ แต่ตื่นเช้ามาก็ยังเจอผึ้ง แต่พอประมาณสักเที่ยง ฝูงผึ้งนั้นได้บินหายไปทั้งฝูง เหลือแต่คราบน้ำผึ้ง ตอนนี้ได้มีแมลงตัวอื่นมาอยู่แทน